โอเค อุ้ยแหลก วันนี้เรามาเปิดร้านอาหารกันนะฮะ <coughs> ชื่อร้านครัวคุณไม้ มา สวัสดีคนดู เอ่อ เมื่อกี้คอมเมนต์ขึ้นมา <laughs> แป๊บเดียวเองให้ตาย ฉันดูไม่ทันอะ ทำไมมันขึ้นมาแป๊บเดียวเองอะ โอเค อันนี้เป็นลายแก้รอบ อะไรวะ เออ อะไร ไม่รู้ <coughs> อยู่กับเกม Restaurant Tycoon นะครับ อ๋อ โทรุจัง โอเค คนดูสุดที่รักของเรานี่เอง ขึ้นแท่นให้เป็นคนดูคนแรกและคนเดียว <laughs> ทำไมไม่ตั้งนานๆอ่ะ หืม หืม เฮ้ย แล้วเมนูอะไรชื่อขมขื่น อุ้ย อุ้ยอะไร นั่นแหละ วันนี้เรามาเปิดร้าน ร้านอะไรวะ พูดซ้ำทำไม เออ ครัวคุณมายนะคะ stream stream แรกๆมันก็จะแปลกๆหน่อย การพูดกับคนดูก็จะ เอ่อ ฮะ เมนูอะไรนี่ มีแต่เมนูแปลกๆทั้งนั้นเลยค่ะ แบบ มีหลายสัญชาติให้เราเลือกสรรอย่างเงี้ย รองรับหลายสัญชาติไง อันนี้เรากำลังทำควาซาดิล่า ใช่ ควาซาดิล่า ตอนแรกกะว่าจะทำเป็นคลิปนะ Restaurant Tycoon อะแต่ว่า <laughs> ขี้เกียจตัดอะ รับไม่ได้ ถ้าหมายถึงชื่อเมนูเมื่อกี้ก็รับไม่ได้เหมือนกันค่ะ เออ เราจ้างเด็กเสิร์ฟได้นี่นะ พายสติ๊กและไต ชื่อแต่ละอย่างคือปวดหัวจริง ก็นั่นแหละค่ะ เป็นเมนูที่ชื่อแปลกแต่กินได้ พบเจอคนขี้เกียจตัดคลิปค่ะ คุณ การจะตัดคลิปคลิปหนึ่งมัน มันยากอยู่นะ คิดว่า มันจะต้องแบบ <coughs> คิด แล้วก็คิด แล้วก็คิด แล้วก็เปลืองพื้นที่ด้วย ชื่อแต่ละเมนู อืม งง โอ้ยแหลก เก็บจานคุณลูกค้า คุณลูกค้ากินแค่เมนูเดียวอะ เขามาเขาจ่ายแค่สิบแปดบาทอะ เดี๋ยวนี้ราคาอาหารมันถูกขนาดนี้แล้วหรือ โอเค เราจ้างเด็กเสิร์ฟมาละ นี่ เขาก็จะผ่อนแรงให้เราได้นิดหน่อย สิบแปดบาท ใช่ มัน โอ้โห ราคามัน อืม นั่นแหละ ราคามันถูกเกินไปค่ะคุณ จริงๆกะว่าจะปิด อันนี้ไม่เกี่ยวกับเกมแล้วนะ จริงๆกะว่าจะปิดแบบ ปิดตัวตนให้ได้มากที่สุดอะ แล้ว <laughs> แล้วไลฟ์เมื่อวานอะ แม่โทรมา ช็อตมากเวอร์ เสาร์อาทิตย์มีเวลาแล้วก็มาทำคลิป ใช่ค่ะ เพราะว่า ก็ ก็มันมีเวลามันก็ทำคลิปได้ แต่ว่าด้วยความที่ว่ามันเปิดเทอมแล้วมันมีการบ้าน อะไรเราก็รู้กันดีอะเนาะ ทำอะไรเหรอลูก <laughs> เนี่ยเรา แม่เราชอบโทรมาในสถานการณ์คับขันน่ะ แล้ว แล้วก็บอกว่าแม่โทรมาทำไมตอนนี้ดูไลฟ์สดอยู่ ตอนนี้เหมือนแนวคุยกันมากกว่าเนี่ย <laughs> ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวกับร้านอาหารเลยเนี่ย ก็ดูเราเล่นเพลินๆไปแล้วกันนะ รู้สึกเหมือนว่า จริงๆอ่ะที่ตัดสินใจไลฟ์สดแทนการอัดคลิปอ่ะ เพราะว่า ไม่ชอบสด <laughs> ไฟล์ที่อัดอ่ะมันมีปัญหา ช็อตฟิล ใช่ไหม เราถามแม่อะแล้วแล้วแม่ก็บอกว่า แม่แค่กลัวหนูเหงา แม่ก็เลยโทรมา แม่เขาหวังดี ก็เลยเป็นไลฟ์แก้รอบ มาเปิดร้านอาหาร กะว่าจะทำเป็นซีรีส์ยาวๆเลยแบบไลฟ์ ยาวๆ แล้วก็ตัดจากไลฟ์มา แล้วก็พากย์เสียงอะไรก็ว่าไป <laughs> ได้ทั้งคลิปได้ทั้งไลฟ์ รับจบ ตอนนี้เรามีเด็กเสิร์ฟน่ารักน่ารักคนหนึ่ง ที่ทำงานหนัก เชลเทอริน อัน อันนี้อีโมจิใช่ไหม เรา เราไม่เห็นว่าคุณพิมพ์อีโมจิ แพร่แพร่ ไลฟ์มีคนดูครั้งแรกทำตัวไม่ถูกเลยค่ะ ใช่ อืม <laughs> มีอีโมจิแล้วเขาก็จะแปลงอีโมจิเป็น คำ ซีรีส์ร้านอาหารเนี่ย อย่างที่บอกอยากทำเป็นคลิปมากกว่า แต่เป็นคลิปแล้วมันมี มันมีปัญหาไง มันก็เลยแบบ เออ มาไลฟ์ดีกว่า มาไลฟ์มันจะมีคนเห็น อยู่แล้ว โอเค จ้างชีพมา ซีรีส์นี้ก็จะได้เห็นการเจริญเติบโตของร้านคุณครัวคุณมายนะ ครัวคุณมายเนี่ย อุ้ย <laughs> เออ เมื่อกี้ทำอะไรนะ อ๋อ แต่งตัวเด็กเสิร์ฟ อุ้ย เมื่อกี้อ่านไม่ทัน เด็กเสิร์ฟขอตั้งชื่อว่า คุณโทรู้อยากมาเป็นเด็กเสิร์ฟในร้านเราไหม <laughs> มีอิทธิพล อยากจะเป็นการขอบคุณนะ ไม่ได้แบบ ไม่ได้อยากจะใช้งานคุณนะ มีทรงผมอันไหนสวยๆบ้างนะ สีบลอนด์ไหม เอาสิ <laughs> เอาผมบลอนด์เลยนะ โอเคค่ะ ชื่อโทรุซังนะ ผ้ากันเปื้อนก็ควรจะเป็นสี เป็นเด็กเสิร์ฟก็ควรจะมีผ้ากันเปื้อนนะเนาะ สีน้ำตาลไหม หรือว่าไม่ต้องมี แล้วก็เสื้อผ้าเป็น โอเค โอเคเนาะ แล้วโอ้โห เซซี่สุดยอดน้องเมด มีแบบนี้ด้วยเหรอ มันจะปูไปไหมนะ น้องเมดก็น่ารักดีนะ เอ้ย นี่นี่นี่อันนี้ หมวกนี่ให้เป็นดอกไม้เลย โห อันนี้ตกใจหรือเหนื่อยใจคะ นี่คุณโทรุมาแล้ว เนี่ยคุณโทรุก็จะอยู่กับไลฟ์เราด้วยไง ทีนี้ ไปแต่งตัวคุณโทรุนานไปหน่อย <laughs> ไม่มีใครทำอาหาร เทรนนีเชฟเขาทำอาหารไม่เป็นก็ลืมไป ก็ ก็ว่าจ้างแล้วมันจะแบบ มันจะมาเลยไง เออสวัสดีคนดูที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ คุณคือใคร พิมพ์มาใหม่ได้ไหมคะ <laughs> ขำตัว ล่ำบึกไปก็เท่านั้น ดูเดิน <laughs> ถ้าเดินกับชุดขัดกันจัดอะ ไม่ได้บูลลี่แต่น่ารักนะคะเนี่ย อืม นี่คุณโทรุ คนดูอีกคนหนึ่งคือใครนะ เฮ้ยเราอ่านชื่อไม่ทันนะเมื่อกี้ สวัสดีคนดูทั้งสองคนนะคะ โอ้โห เยอะมากเลย ไม่ไหวแล้ว ขัดมากแม่ ใช่ไหมเดินแบบเดินแบบชายแท้อะ เดิน โอ้ยโอ้ย คนปกติ คุณแมทเหรอคะ แมท อัน เอ่อ เอ่อ มันมีตั้งค่าให้คอมเมนต์มันขึ้นมาแบบนานๆหน่อยได้ไหม คอมเมนต์มันขึ้นมานานๆไม่ได้เลย แมทอนิชั่นครับ อ๋อ แมทอนิชั่นเนาะ โอเค อ๋อ นานิ แล้วฮะ นา นานิ นานิ งั้นขอเรียกว่าคุณแมทนะคะ ตั้งค่าใหม่สิ ตั้งค่าในไลฟ์มันก็ยังไงยังไงอยู่ อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวพยายามชายตามองให้ทันแล้วกันนะคะ โอเค ในขณะนี้เป็นเวลาน่าจะหนึ่งทุ่มอ๋อ ไม่ดิ สี่ทุ่มแล้ว สี่ทุ่มแล้วนะคะ ร้านเรามีรายได้แปดสิบบาท <laughs> โอ้โห รายได้เยอะมากๆเลยค่ะ นี่เชฟก็ควรจะเป็นคุณแมทใช่ไหม คุณแมทเป็นผู้หญิงผู้ชายคะ <laughs> จะได้ไม่ผิด แปดสิบบาท เฮ้ย เห็นอย่างนี้ได้ทุนอยู่นะ เออ ค่าอาหารก็ไม่ได้แพงขนาดนั้น งั้นตั้งชื่อว่าแมทไปก่อนแล้วกันนะคะ วันที่สามเสร็จสมบูรณ์ เลเวล ยี่สิบหก เชฟรอยัลซิลเวอร์ ที่มาเปิดใหม่ เจ็ดอาหารปรุงสุกบวก ห้าสิบหก เอ็กซ์ พี สองอาหารที่สะสมบวก สี่ เอ็กซ์ พี สองออถูกจับแล้วบวก สอง เอ็กซ์ พี นะคะ แล้วก็ปลดล็อกอาหารจานใหม่ บิสกิตอันสัก เอส อาร์ อะไรวะ ใช่ไหมเถอะ กาลามารี ถ้าขนาดนั้นผมคงต้องชุบโอ้โห อะไรกัน คอมเมนต์แกขึ้นนานๆหน่อยได้ไหม กะว่าจะให้คนดูเลือกไม่ไม่น่าทันแล้ว อืม โอ้ยแหลกแหลกแหลก สาเหตุที่เอาโมเดลเข้ามาไลฟ์ไม่ได้เพราะว่ามันจะกระตุกแบบ extreme เลยนะคะ คอมเมนต์ ทำไมคอมเมนต์มันมันมันขึ้นไวจังวะ แล้วก่อนนะคะ อ๋อนี่ไง อ่า โอเคโอเคโอเค โนเนมผู้โดดเดี่ยวโย่สวัสดีครับ เจ้าผมไปใส่เหรอถ้าขนาดนั้นผมคงต้อง เอาจริงมุราสกิอูอูอา อ่าเป็นลิงสินะคะ เดี๋ยวแต่งให้เป็นลิงให้เลยแบบจุใจจุกจุก โอเค นี่คุณเชฟ อันนี้คือเชฟ ของเรานะคะ อ้าว เพื่อนแนะนำช่องนี้ผมคงต้องลองดูโอ้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะช่องนี้ไม่มีใครแปลก อ่าโอเค ตอนนี้นะคะเราก็จะมาแต่งคุณแมทกัน มา ด้วยความที่อู้อ้าอ้าเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรเพราะฉะนั้นลิงนะคะ ลิง <laughs> เอาจริง ดูถ้าจะเป็นผู้ชายเพราะฉะนั้น เอาผมทรงแบบ เท่ๆไปเลย เมื่อเราพูดถึงความเท่นะคะความเท่ของเรามันอาจจะไม่เท่ากันบางคนอาจจะแบบผมบลอนด์อะไรอย่างเงี้ย บางคนอาจจะแบบ อ่า ผมตั้งอย่างเงี้ย คนแปลกๆอย่างผมว่าเรามีคนแปลกๆอย่างผม ต้องปรากฏกายเออเออ สงสัยเราแปลกเกินไปเราอ่านไม่ค่อยรู้เรื่องไง นี่หรือว่าจะเป็นผมหนีวู้โคตรเท่เลยค่ะคุณแมท มันต้องเป็นหนีหรือเปล่า มาหมดแกงไหมนี่คงไม่นะ เฮ้ยจะมาหมดแกงก็ได้นะคะช่วยกันดู ช่วยกันทำมาหากิน เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใส่ ใส่ร้านอาหารทุกคนเลย แต่งให้สวยๆหล่อๆกันทุกคน บอก แล้วทำไมคอมเมนต์มันเลื่อนไม่ได้วะ เดี๋ยวก่อนนะ เนี่ยคอนเทนต์มันเลื่อนไม่ได้ เอ้ย คอมเมนต์ คอมเมนต์ มันเลื่อนไม่ได้ มีหนูปกติคนเดียวหรือเปล่านะ เขาว่ากันว่าคนที่บอกว่าตัวเองบ้าคือ ไหม คนที่ปฏิเสธว่าตัวเองไม่บ้าคือคนบ้า คนที่ไม่ปฏิเสธว่าตัวเองบ้าคือคนที่บ้ากว่า โอเคคุณเชฟ คุณเชฟจะต้องใส่เสื้อผ้าแบบเชฟหน่อยนะ นี่เชฟ หมวกก็ต้องเป็นหมวกแบบเชฟ เชฟ บันทึกชุด ได้เลย นี่ แล้วได้คุณเมธมาแล้วนะคะ ปกติแน่ด้วย เฮ้ย มี มี วี ไอ พี มา วี ไอ พี มา เฮ้ย เอาไง มี วี ไอ พี มาแล้ว เจ้าพวกคุณเอ้ย เดี๋ยว เอาคอมเมนต์ไว้นี่แล้วกันนะคะ มาดูจากไหนกันเยอะแยะหรือเปล่าคะเนี่ย เอ้ย ใช่เพื่อนคุณแมทไหมคะ ไอ้ฉันอ่านคอมเมนต์ไม่ได้อะฉันมีปัญหากับแอปนี้แล้วเนี่ย เขาสนุกอะไรกันก็อยากสนุกด้วยอ่ะ เจ้าของไลฟ์ก็แซดเป็นนะคะ แป๊บนึงนะ ถ้าจะไปซื้อดินและปากกาอย่างลบแปดสิบบาทวะ หนูเองฮะเอ้ยแล้วทำไมมันราคาแพงขนาดนั้น เว้ย อันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ คอมเมนต์ แซดก็มาหาผมได้ เอาจริงดิ ช่วงนี้ชีวิตมันแซดนะเนี่ย แซดแซด แชท อย่าอย่าอย่า เฮ้ย ลูกค้า วี ไอ พี ไปแล้ว <laughs> เขากินอาหารหมดตอนไหนอะ เมนูทอง เอาจริงเหรอ เปลี่ยนได้เหรอ เปลี่ยนได้ แผ่นทองแบน ใส่ไปเลย ร้านไมดี้ต้องฮารุฮาราเท่านั้น นี่ งงกับโปรไฟล์พวกคุณมากค่ะ อยากเห็นอ่ะ อยากเห็นมากเลยอ่ะ ทำไม <laughs> ทำไมมันไม่มีแบบ มันไม่มีฟังก์ชันให้เห็นคน ให้เห็นโปรไฟล์คนดูอ่ะ โอ้ย มีปัญหากับแอปนี้มานานนะคะเนี่ย มองสลับกัน เอาไปแชร์เร็วๆเหมือนเดิมไหม อ่านไม่ทันค่อยเปิด เปิดแชท ตอนนี้สลับกันไปหมดละ จริงเหรอ เขาเป็นเพื่อนกันเขาจะตั้งเหมือนกันใช่ไหม โอเค ด้วยความที่ว่าโต๊ะละสิบแปดบาทนี่รายได้น่าจะไม่พอกินนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะตั้งโต๊ะใหม่ ในตอน โอ๊ยเอ้ยเอ้ยโอ๊ยเอ้ยอ่ะฮะอ่ะอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อน ปวดตาเวอร์ คุณ คุณ ไม่ มือลั่นซื้อโต๊ะมาสี่โต๊ะเนี่ยนะ ฮะซื้ออะไร <laughs> เผลอซื้อโต๊ะมาสี่โต๊ะคุณทำไงดี ทำไงดีอ่ะ คิวเลือกสินค้า อ้า มันกดไม่ติดด้วยอะ มุงแงอุเวอุเวอุเว สี่ ไม่ใช่สามแต่สี่ ไรเอ้ยโลโกะชิโรโกะพาเพลิน หรือว่า เราก็ไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้ไงคะ ไม่คิด ไม่คิดเลย โต๊ะ โต๊ะตัวละหกสิบ มือลั่นซื้อมาสี่ตึงๆ เอ้ยเมื่อกี้อ่านไม่ทัน มีแก๊งคามุยอีกห้าอย่างงี้อบิดอสบน คอมเมนต์หายไปแล้ว ไลฟ์ อืม ไลฟ์ยังอยู่ อุ๊ย